สวัสดีค่ะทุกๆท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดิน สะพานสีม่วงนะคะคลองสิบกมหกนะคะตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ แปลงที่ตุ๊กยืนอยู่นี้นะคะ คือแปลงหมายเลขหนึ่งค่ะ เนื้อที่หนึ่งร้อยสามสิบสองตารางวาค่ะสำหรับแปลงนี้นะคะ นี่เคลียร์ริ่งกันสดๆใหม่ๆเลยนะคะ โฉนดพร้อมโอนนะคะ สำหรับแปลงนี้นะคะเราขายอยู่ที่ตารางวาละ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับแปลงนี้ค่ะ นี่โฉนดพร้อมโอนนะคะโฉนดเลขที่สองหนึ่ง เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะ นี่เลย ทางเข้านะคะจะอยู่ด้านโน้นนะคะนี่ แล้วก็วิวฝั่งตรงข้ามจะเป็นวิวท้องทุ่งนานะคะ แปลงนี้นะคะหันหน้าทิศใต้นะคะสำหรับแปลงนี้ พื้นที่เหมาะสำหรับทำบ้านสวนแนวสวนเกษตรนะคะ พื้นที่สีชมพูนะคะสำหรับแปลงนี้ เดี๋ยวเราไปดูแปลงที่หกกันต่อนะคะ ข้างในนะคะ แปลงที่หกเนื้อที่หนึ่งร้อยสามสิบสองตารางวาค่ะ ราคาตารางวาละ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ พื้นที่สีชมพูค่ะ ตามมาเลยค่ะ นี่เรามาถึงหน้าแปลงกันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินแปลงหมายเลขที่หกนะคะ เราอยู่กันที่คลองสิบกมหกนะคะ สะพานสีม่วงค่ะ ตำบลบึงบา อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีนะคะ แปลงนี้ค่ะ เนื้อที่หนึ่งร้อยสามสิบสองตารางวาโฉนดพร้อมโอนนะคะ ด้านหน้านี่ก็เป็นแปลงตะไคร้เป็นนาข้าวนะคะ บรรยากาศดีเหมาะสำหรับปลูกบ้านสวนมากๆเลยนะคะ หรือใครจะปรับถมพื้นที่แล้วก็ทำเป็น สวนปลูก กล้วยปลูกมะพร้าวหรือทำการเกษตรใดๆก็ทำได้นะคะเหมือนตัวอย่างเพื่อนบ้านของเราทำนี้เลยนะคะนี่เราพามาอัปเดตบรรยากาศล่าสุดกันค่ะโฉนดพร้อมโอนด้วยนะคะหนึ่งร้อยสามสิบสองตารางวาตารางวาละ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ แปลงนี้เลย โฉนดพร้อมโอนค่ะนี่ เพิ่งเคลียร์ริ่งเสร็จนะคะ แปลงนี้เลย ท่านใดสนใจติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยนะคะรายละเอียดทุกแปลงเบื้องต้นตุ๊กจะระบุไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเบื้องต้นตุ๊กก็จะระบุให้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยค่ะตุ๊กก็จะมาอัปเดตที่ดินกันอยู่เรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ